ครับ
สถานการณ์ยูเครนมองเผินๆทำให้เกิดประชาชนชักจะเดือดร้อนแต่ในด้านความช่วยเหลือของยูเครน
อืม ครับ
ยังเหนียวแน่น
อืม
และโดยเฉพาะในอเมริกาประชาชนส่วนใหญ่
อืม
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับการช่วย
ไม่เห็นด้วย
อืม
แต่พรรครีพับลิกันเดโมแครต รวมช่วยกันหมดเลย
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นขณะนี้จะบอกว่าจบที่ตรงไหนอาจารย์จบไม่ได้
เออก็ยังไม่รู้จะ
โอ้จบยาก
เพียงแต่ผมขอเรียนอย่างนี้ว่าจากจุดนี้ไปนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครพังได้มากกว่า
จบเมื่อไหร่
ครับ
อืม
ประชาชนจะทนได้มากกว่าเพราะภายใต้ข้อกำหนดอันนี้สิ่งที่จะบอกได้มันยังไม่จบ
ครับ อืม
เมื่อยังไม่จบปั๊บราคาน้ำมันราคาพลังงานยังสูงอยู่
อืม
ตอนนี้ประเทศต่างๆ ปรับตัวมาแม้กระทั่งสภาพยุโรปซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะว่าใน3เดือนที่ผ่านมา
อืม
พึ่งพาน้ำมัน 27%
อืม
ครับ
พึ่งพาแก๊ส
อืม
40% สามารถที่จะลด
ลดการพึ่งพา
การซื้อได้แสดงว่ามีการปรับกันเยอะแยะมากถามเลยครับว่าราคาน้ำมันพวกนี้มันจะยืนไปยาวอีกเหรอ
ไป
อืม
ได้นานขนาดไหน
อาจารย์ลองคิดเลย มาถึงจุดหนึ่งนะครับคนที่มันปรับตัวได้กับเรื่องของขยายตัวความต้องการพวกนี้จะลดลง
อืมอืมอืม
นึกออกฮะแต่ขณะนี้ยังบอกได้ว่าสถานการณ์ผมใช้คำว่า
ครับ
สถานการณ์มันกำลังพีคคือกำลังสูงสุด
อืม อืม
และกำลังอยู่ในลักษณะสูงสุดแต่ถึงจุดหนึ่งมันต้องลง
มันจะลงมา
นึกออกไหมครับตอนลงเพราะอะไรครับเอาจากกำลังซื้อต่างๆเนี่ยเริ่มลด
อืม
ทีนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าออกมาเป็นแบบนี้สามารถบอกได้เงินเรื่องราคาพลังงานยังสูงอยู่กับอันที่สองก็คือเรื่องของหน้าหนาว
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งแต่ยังไงก็ตามเรามีเครื่องมือเงินเฟ้อยังสูงอยู่
ถูกต้องถูกต้อง อืม
ครับ
แต่ว่ามีเครื่องมือกำลังเล่นแหลกเลยคือเล่นแหลกด้วยดอกเบี้ยขึ้นมาสุด 1.5 อเมริกา
ครับ
ใช่
สามารถขึ้นต่อไปถึง 3% ได้ยุโรปก็เช่นเดียวกัน
อืม
อืม
จากลบ 0.5 เพราะฉะนั้นในปีนี้กับปีหน้าขึ้น3เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่กระทบกับพวกเรา
อืม อืม
เงินเฟ้อยังสูงอยู่
อืม
นะครับอีกหลายหลายเดือนถึงปีหน้า
ครับ อืม
อาจารย์คิดว่า GDP อัตราการเจริญเติบโตของไทยเนี่ยประมาณ 2.2% ได้ไหม
ผมอย่างนี้แล้วกันมองผมยังว่าอยู่ระหว่าง2ถึง3อ่ะ
ครับ
เออ
หรือถ้าดีไม่ดีอาจจะมากกว่านั้นก็ได้
เออ
อืม
นะครับตัวที่เป็นตัวกระตุ้นภายใต้ตรงนี้นะฮะถ้ามัน
เออ
ไม่มีอะไรที่มันผิดเพี้ยนเกินไป
อืม
ตัวกระตุ้น2ตัวนะซึ่งก่อนหน้านี้เราขาด
อืม
2ปีที่แล้วเราขาดติดลบเลยครับลบ 2.1
เออ
อืม
แต่ปีที่แล้วเราบวก 1.6 สูงกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์
1.6% เออ
จำนวนเยอะนะฮะที่คาดว่าแย่กว่านี้
ใช่
ครับครับ
ครับ
1.6 ได้มาจากไหนครับ ส่งออกบวก 17%
เออและ
อืม
นะครับท่องเที่ยวปีที่แล้วแย่นะ
ใช่
ครับ
ต่างประเทศจาก40 ล้านคนเหลือ 500,000
แล้วแต่ปีนี้ อ่ะใช่
แต่ปีนี้
อาจารย์ลองดูปีนี้เลยครับ
อืม
ใช่
ส่งออกนะครับผมเชื่อว่าเอาตั้งนี้ว่า นะผมคิดว่าตั้ง 8%
เออ
ครับ
นะครับบางแห่งบอกว่า10และ
เออ
อืม
เออ
บางแห่งอาจจะต่ำกว่านั้นไม่บอก
โอเค
และผมยังคิดว่าทำไมได้จากนี้
เออ
เพราะว่าหนึ่งนะฮะอเมริกายังเข้มแข็งอยู่แต่ครึ่งปีหลังอาจจะแย่ลงแต่เราจะมีส่งออกไปไหนครับ
ครับ อืม
พวกที่เป็นน้ำมันน่ะ
เออ
ซาอุเออ
ซาอุดิอาระเบีย พวกอะไรต่างๆเหล่านี้
เอออืม
ครับ
แต่ที่ชัวร์ๆท่องเที่ยวปีที่แล้วต่างประเทศ
ท่องเที่ยว
500,000 คน
ใช่
ปีนี้ผมคิดถึงวันที่12พฤษภานะเพราะตอนนั้นเริ่มเปิด
ใช่
อืม
1.4 ล้านแล้ว
อืม
ตอนนี้มีการพูดถึงว่าจะมีท่องเที่ยวประมาณ
ครับ
8-10 ล้านคน
ใช่
อืม
นะครับพอออกมาเป็นแบบนี้ และก็ท่องเที่ยวภายใน
อืม
ผมเชื่อว่าจะกลับมาไม่ต่ำกว่า 7-80% และเวลาที่มันฟื้นนะฮะจะมีศัพท์ตัวหนึ่ง pent up demand
อ่า
pent up ก็คือมันอะไรครับ เกร็งมาตั้งนาน
เกรง อึดอัด
พอเปิดเข้ามาตูมขึ้น
อ่า
2ตัวนี้อาจารย์เพียงพอบวกกับอีกอันหนึ่งคือของเรากระตุ้นให้เพียงพอ
อ่า อ่า
ขยายตัว 2 หรือ 3% ได้เพียงแต่อย่าเพิ่งดีใจเราก็ต้องบอก
เอาละคำถาม อย่าเพิ่งดีใจ
2 หรือ 3% ยังต่ำสุดในอาเซียนนะครับ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำคือเลยข้อแรก นะครับ อย่าเพิ่งประมาทโลกมันยังไม่จบ
ถูก
เพราะฉะนั้นบริหารการคลัง
อ่า
ให้มันนะครับแต่ขณะนี้ก็โอเค
เอาละเดี๋ยวคำถาม
ครับกับอันที่
อืม
2นะครับก็คืออะไรครับช่วยเหลือเพราะว่ามันการขึ้นมันยังช้าอยู่
อืม
ช่วยเหลือผู้ที่เรียกว่ามีลำบากซึ่งรัฐบาลทำอยู่
ฮะ
กับข้อที่3สำคัญมากจะต้องอะไรครับ กระตุ้นให้มันตรงเป้าในลักษณะที่ช่วยกระตุ้นได้มากขึ้น